เอามาแต่ไสบัด ของเฮาซื้อหยัง เจ้ามาตอนไหนวะ
กำลังซื้อนมนั่นดิ ซื้อแบบเป็นแกลลอน
หมองมึงซื้ออะไร
ข้อยคือบ่เห็น
ใครชอบกินโกแก้ว
เร็วๆ ไป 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 ไปแม็คโคร บอยนุกไปเที่ยวแม็คโครบ่ ไป ยึดเถิงไป ไป เอ้ย ไปเที่ยวแม็คโครอีกแล้ว
Dance.
ไปเที่ยวเนาะ รถตก รถตก รถ
แม่ให้
เดินทางไปไอ้
Dance.
รถ โอ้ ยากหลายเลย รถตก รถอันนี้ก็มีรถ โอ้ มันกำลังไอ้ก่อสร้าง โอ้ รถกำลังก่อสร้าง โอ้ ติดยัง
Dance.
ไปแล้ว เที่ยวแม็คโคร
นั่น
เออ อีหยังก่อ
นม
เฮ้ย อยากได้ก็ไปจับเอา <laughs> จับเอาเลยหลาย
แก
ซ่า โอ้ย คนยังฟ้าวเนาะ หาทางมึง โอ้ย
โอ้ย
แตงโมตัวนี้เฮ้ย แบบ
มาเร็วๆ ไปฉี่ก่อน
เอามา
เนื้อช็อกโกแลต
ยังวะ
ส้ม
น้ำส้ม มึงบ่อยากได้บ่
ยาย
แก
นี่ก็แก้ว
ฮะ
แก้ว
ปวดแข้ว โอ้ย อันนี้มันกินได้อยู่
นี่ เผ็ด
บ่เผ็ดตัวนี้
มา
อีหยังอะ เผ็ดบ่ ตัวนี้บ่เผ็ด สาหร่าย
มันใช้ขวดละ 10 บาท
เออ สั่งก๋วยจั๊บมานุก
เออ
เอา โอ้ย โอ้ย สิกินอย่างเดียว เออ
โน่
ยังคือคืนอยู่น้อง เจ้าช่วงนี้
เฮ้ย
อีหยัง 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 อีหยัง
เฮ้ย ติ๊ดติ๊ด
ฮะ
อีหยัง
โอ้ย มึงก็ถามกูสู่อย่างสู่แนว กูสิตอบได้บ่
อีหยัง
เออ
กะจี
โอ้ย ลิปตัน ลิปตัน
งู
มึงจะถามกูเบิดซอยติล่ะ กูสิ
เออ
มา ไม่
มันพูดเก็บก็เจ็บอย่างเดียวหาทาง
ไป
ลงแล้ว
ไป
ไอ้นุก เลี้ยวเลี้ยว เลี้ยวให้เป็นเลี้ยวให้เป็น
นั่น นี่ เด็กจง
เดี๋ยวส้นตูดเขาก็แล้วกันล่ะมึงรับผิดชอบเขาเด้อมึง ส้นตูดเขาอ่ะ อีหยัง
เด็กกะ
โอ้ไปกินหมูกระทะ โอ้ยยังกินกันเลยดอกพี่เขาแถมอยู่
เดี๋ยว
โอ้ยฝากอีเอิญโอ้ย ไป ไป สิไปสิกลับไอ้นุก ไปอีกต่ออีกวะ บังนัดไอ้นุกบังนัด
เนี่ย
สมบู นี่บังนัดบักสับปะรด
ยัง
อ๋อมึงคือถามกูสุยางแต่บักแอปเปิ้ล เนี่ย คุณนุกผลไม้เต็มเลย
โอ้โห
หน่วยหยังนี่นุก หน่วยหยังล่ะนี่เหลืองๆนี่นุก
จ้าง
หน่วยหยัง ไป ขิงข่า นี่น้องลาย
เนี่ย
เออ
ยัง
ปลา
วันนี้
เอาไปต้มปะ ปลาตรงนี้
ยัง
ปลา
ยัง
อีหยังเก็ด
ตัวปลา
ปลาหยัง
ใช่หมด
ใส่
นี่ขาวๆ
บ่มั่วไป เดินนายนกเดินนะ
นั่น คุณ ยัง
เดินนะ โอ้ยหนูกำลังมวนเนาะไอ้นุกเนาะ
ยัง
ปลาไป
โอ้โหไกล
ไกลไกล
ไกลจริง
<laughs> กูลบว่าท่านแน่มึงเจอตีนอยู่นี่ <laughs> คนหลายเนี่ย <laughs> ไปเบิ่งนุ่มไป ไป ตามไปด้วยกัน ตามไปด้วยกัน มันเห็ดมันทำอะไรนะพวกนั้นอะ
ยังงง
งงงงงง เออนุ่ม
ขอโทษ
เฮ้ย
ไง
เนี่ย
โอ้ นี่ยังล่ะ
ได้
เฮ้ยแพงเลยมึง
หยิบเอาหยิบเอาทำไม
ยังไง
Okay.
ไปมา นี่ยังล่ะ
ยัง
โอ้ไอ้นุ่มเปรี้ยว ไอ้นุกอยากได้สิ
ยัง
ฮะ เอาไปดิล่ะ
เนี่ยโฟโมสช็อกโกแลต86อันนี้85 2 ลิตรตัว2 ลิตร
80กว่าบาทละน้อยนุก
อีหยัง
หืม
อีหยัง
แม่นล่ะ2,000 มิลลิลิตร
เฮ้ย อีหยัง
ไป ไปนุกไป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 
เดี๋ยวไป
เบิดหลายแล้ว อย่าไปตำไข่ไก่เขาแตกได้นุก ช่วยเด้ มึงเห็นว่าเนี่ย102 บาทเนี่ย บ่มีเงินจ่ายเขาเนี่ย
บ่
ไปใส่อีกครับ
ไปดูเรื่องของยาป้าฝันแล้วต้องไปน้ำแม่ฝัน
มาทั้งพี่แม่นุกพ่อซ้ำกระสอบก็มี
เฮ้ยแจ้
กระสอบปุ๋ย
อีหยัง
น้ำผลไม้พี่ นุกพ่อซ้ำกับสอบปุ๋ย อีหลีเด้อพี่น้อง พ่อผมเองพูด
น่ากิน
โอ้ยจับเอาอีกแล้ว พ่อเราไปจ่ายเงินแล้วน้อยนุกเนาะ
บ่
เฮ้ยก็วางสั่น
ไอ้
เบิดหลายแล้วไปหาจ่ายเงินดีกว่า
Okay.
มา
เอาไอ้นุกจับ
แบบเป็นคน
กำลังก่อสร้างโอ้